นะฮะ <coughs> ก็เป็นเป็นนักวิชาการ จะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาอธิการบดีก็ว่าไม่ไม่ผิด ก็ช่วยงานคุณดอนเพราะเราชอบพอกันแล้วคิดว่างานที่คุณดอนทำเนี่ยเพื่อสังคมโดยแท้ผมก็ช่วยเต็มที่ ผมมาวันนี้ดีใจมากที่ได้เห็นท่านทั้งหลายก็ทั้ง ท่านดรสมบัติทั้งท่านดรดามก็ได้คุยกันลงไปหมดแล้วนะฮะ ผมในฐานะนักสถิติก็ขอกล่าวสั้นๆว่าขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้ ดีกรีที่ท่านได้รับในวันนี้เนี่ยทรงคุณค่า ทำประโยชน์ให้กับทั้งตัวเองและสังคมอย่างสง่างามขอบคุณมากครับ
อีกท่านหนึ่งท่านสุดท้ายนะครับ เป็นศาสตราจารย์ของโลก แต่ท่านก็เป็นศาสตราจารย์นะครับ แต่มหาวิทยาลัยสันติภาพโลกนั้น ท่านเป็น ศาสตราจารย์กิตติคุณ นะครับ ดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ ขอเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ท่านอธิการบดี ท่านอธิการบดีวิทยาเขตกรุงเทพ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ผมขอพูดสั้นๆว่า เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยผมเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง ในจำนวนมากที่เขียนมาตลอดชีวิตเนี่ยชื่อว่าศึกศิษย์ แห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อาจารย์ดรสวัสดิ์คงได้อ่าน ผมเขียนสามคำว่าการศึกษามีไว้เพื่อสามสิ่ง หนึ่ง การศึกษาเพื่ออัตตา นั่นคือศึกษาเพื่อที่จะ มีความรู้ความสามารถเพื่อเช่นไปประกอบอาชีพ เพื่อเป็นสัญญาณให้สังคมรู้ว่าคนนี้ ถูกฝึกถูกเรียนมาอย่างดีด้านใด คนจะได้ใช้งานได้ถูกอย่างประหยัดเวลาในการตามหา ด้านที่สองเรียกว่าการศึกษาเพื่อชีวา ว่าการศึกษาที่แท้ต้องไปไกลกว่าด้านที่หนึ่ง คือไปเพื่อทำให้ชีวิต ของเรานั้น มีคุณค่ามีความหมายรู้ความหมายของความเป็นคน ยกความเป็นคนให้สูงขึ้น ถ้าไม่ถึงตรงนั้น ยังไม่ใช่การศึกษาที่แท้จริง มีการ โต้วาทีกันระหว่าง อธิการบดีมหาลัยชิคาโกที่เก่าแก่ ชื่อ ฮัตชิน โต้วาทีกับคนชื่อดูวี ว่าการศึกษานั้นเพื่องานหรือเพื่อชีวิตกันแน่ ก็สู้กันมาหลายปีปรากฏว่า คนที่พูดว่าสู้ทำเพื่องานการศึกษาเพื่องานชนะนี่คือเหตุที่มหาลัยส่วนใหญ่ก็สอนคนออกไปเป็นตัวน็อตเพื่อผลิตงานในสังคม ก็เลยกลายเป็น กลไก เครื่องจักรในระบบเศรษฐกิจและการทำมาหากิน ซึ่งดีแต่ดีไม่พอ ที่มหาลัยฮาร์วาร์ดที่ผมอยู่เนี่ย เขาสอนว่า เราหาสัจธรรม Veritas ภาษาละตินที่เป็นอยู่ที่โลโก้ฮาร์วาร์ดแปลว่าหาสัจธรรมแห่งชีวิต หมายความว่าไปไกลกว่าการที่ทำมาหากินแต่เข้าใจชีวิต ถ้าเราเป็นบัณฑิตและเราเข้าใจชีวิตแท้จริงเราเป็นบัณฑิตที่แท้ ถ้าเป็นบัณฑิตแล้วชีวิตยังไม่เปลี่ยนไปสู่ความเข้าใจชีวิตที่ลึกซึ้ง เป็นบัณฑิตปลอมแม้ได้ปริญญา แต่มีคำที่สามที่ผมพูดไว้ในหนังสือคือการศึกษาเพื่อปวงประชา คือหมายความว่าต้องไปไกลกว่าตัวเองที่จะเพียงแต่รู้จักตัวเองเห็นคุณค่าชีวิตเข้าใจความหมายชีวิตต้องไปไกลคือเริ่มนึกถึงคนอื่นในสังคมและไปรับใช้เขาด้วยความรู้ความสามารถและความเข้าใจในชีวิตที่มี หากทำแบบนี้เป็น เราคือบัณฑิต ที่ทรงคุณค่าเป็นศึกศิษย์ ที่แท้จริงที่ผมเขียนเป็นชื่อหนังสือไว้เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน วันนี้ มหาวิทยาลัยทั่วโลก ส่วนใหญ่หลงทาง แม้เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก ผมเรียนหนังสือมัธยมที่สหรัฐ เรียนมหาวิทยาลัยมาสามทวีปในโลกมักเป็นมหาวิทยาลัยชั้นดีของทั้งสามทวีปทั้งอังกฤษอเมริกาออสเตรเลีย ผมขอบอกและสารภาพโดยตรงว่าแม้ผมจะสนใจให้มหาวิทยาลัยอยู่ ranking อันดับต้น มหาวิทยาลัย อันดับ top สิบ ของโลกก็ยังหลงทาง หลงทางเพราะผลิตคนออกมาส่วนใหญ่เพื่อเป็นตัวจักรตัวน็อตในสังคมเพื่อทำมาหากิน ที่บอกอยากจะสร้างคนเข้าใจชีวิตนั้นเนี่ยหลุดมาได้ไม่เยอะหรอก และก็ไม่รู้ว่า มีกี่คนที่เข้าใจชีวิตแต่ที่ออกมาเหมือนที่ ปณิธานที่คณะที่ผมอยู่ที่ฮาร์วาร์ดเนี่ย คือ ส่งออกไปเพื่อไปเปลี่ยนโลกเขาใช้คำว่าไปเปลี่ยนโลกเนี่ย น้อยมากจริงๆมหาลัยจึงล้มเหลวแม้เป็นมหาลัย top สิบ ไม่ว่าที่อังกฤษที่ผมคุ้นเคยออกซฟอร์ดเคมบริดจ์หรือที่ฮาร์วาร์ด ที่มอนาชเมลเบิร์น ล้มเหลวหมดครับในการทำสิ่งที่สองและสามหนึ่งสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมไม่มีใครเทียบเทียมทานสองและสามล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเมื่อผมได้รับการเชิญชวนโดยท่านอาจารย์ดรสวัสดิ์ ให้มาช่วยมหาวิทยาลัย World Peace ผมเต็มใจ เพราะชื่อบอกว่าต้องการไปทำประโยชน์ให้โลก และสิ่งที่แย่ที่สุดในโลกคือมนุษย์เห็นแก่ตัว ก็เลยปะทะกันในระดับบุคคล และมากขึ้นปะทะกันระดับองค์กรหนักขึ้นระดับชาติ เลยเกิด ไม่มีสันติภาพในโลก หากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ซึ่งมีความมุมานะจะให้บัณฑิตออกมาแล้วกลายเป็นคนที่ทำประโยชน์ ไม่เพียงเพื่ออัตตาเพื่อชีวาแต่เพื่อปวงประชา ผมสนับสนุนเต็มที่ ท่านอาจารย์สวัสดิ์ได้ชักชวนผมหลายรอบให้มา เป็น ประเภทคล้ายๆนายกสภามหาลัยอุปนายกสภามหาลัยประเภทนี้ ผมก็ คิดว่าผมเนี่ยเป็นมาเยอะหลายที่ทั้งโลกเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นกรรมการสภามหาลัยสำคัญที่ระดับโลกที่ แห่งหนึ่งอยู่ แห่งสองแห่งในโลก ในประเทศไทยก็เป็นกรรมการสภามหาลัยมาก แต่ทำไมผมเต็มใจจะ และตื่นเต้นอยากจะช่วยมหาลัย World Peace ก็เพราะที่ผมพูดนี้เองว่ามหาลัยส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะโด่งดังแค่ไหนล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการสร้าง แบบที่สองและสามผมหวังว่า บัณฑิตกิตติมศักดิ์วันนี้ที่ได้รับการบรรจงเลือกมาอย่างดีไม่ใช่โดยบังเอิญนะครับ แต่เพราะว่าท่านนั้นมีความมุ่งมา่อยากจะใช้ชีวิตให้มีคุณค่าสมกับปณิธานให้เกิดสันติภาพของโลกก็คือนึกถึงคนอื่นอย่างลึกซึ้งที่สุดผมขอฝากสามคำนี้เพื่อแสดงความยินดีกับท่านคือการศึกษาเพื่ออัตตานั้นดี แต่ต้องดีกว่าคือการศึกษาเพื่อชีวาและดีที่สุดคือการศึกษาเพื่อปวงประชาขอบพระคุณครับ
ทราบนะครับว่า สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ผมมีความสุขมาก แล้วก็ ผมรู้ว่าคนที่นี่ทุกคนที่รับปริญญาในวันนี้เป็นคนดี แล้วก็เป็นคนเก่ง มีคนเก่งจำนวนมากในบ้านเมืองเราเป็นคนไม่ดี บ้านเมืองจึงไปไม่ได้ นะครับ เราทุกคน ขอให้ ช่วยกันพยายามเป็นคนดี แล้วก็เป็นคนเก่ง ดีกว่าเป็นคนเก่งแต่ไม่ดีใช่ไหมครับ ผมจึง ใช้เวลาสั้นๆนั่งเขียนเป็นบทกลอนที่ ไม่ค่อยสละสลวยนัก แต่อยากจะเขียนออกมาจากใจเพื่อแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลาย แล้วก็ฝากเป็นสำเนาไว้ให้กับท่านด้วยว่า ให้ท่านได้ตระหนักอยู่เสมอ นะครับว่าวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ของโลกอีกหน้าหนึ่ง เพราะใบหน้าของท่านทุกใบหน้า และบรรยากาศในวันนี้ทั้งหมด ที่ไปปรากฏอยู่ทั่วโลกที่แปลเป็นเว็บไซต์แต่ละภาษาของตัวเอง ที่ท่านอาจารย์บอกแล้วว่านับเป็นร้อยร้อยล้านสองสามร้อยล้านคนที่เข้ามาเสิร์ชมาหามาค้นหาในแต่ละวัน วันนี้จะเรียนให้ท่านได้ทราบว่าไม่ได้สิ้นสุดอยู่แค่นี้ ประมาณกลางเดือนมีนาคมเราจะมีการสัมมนาใหญ่ดุษฎีบัณฑิตทั้งหมดเลย แล้วเราคงจะได้ยินท่านศาสตราจารย์ทั้งหลาย จะได้มา ปาฐกถากัน แต่ละท่านว่าเป็นอย่างไร ไม่ได้จบอยู่แค่นี้ กิจกรรมของ World Peace University ไม่ได้จบอยู่แค่นี้ แล้วเราก็ยังคงเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะครับ ไปยังสังคมทุกสังคม เพื่อให้คนที่ถูกปกปิดซ่อนเร้น หรือถูกเหยียด หรือถูกมองข้าม ให้คนเหล่านั้นกลับมามีส่วนในการสร้างคุณค่าให้กับประเทศชาติ ให้กับโลก เพราะเขาได้ถูกสังคมให้คุณค่า โดยมหาวิทยาลัยสันติภาพโลก คำกลอนที่ผมเขียนเรียกว่าดุษฎีแห่งชีวิตนะครับ หรือว่าดุษฎีแห่งคุณค่า ความเป็นคนบนวิถีของชีวิต ด้วยดวงจิตและวิญญาณการศึกษา จากความคิดทฤษฎีหลากวิชา เปิดดวงตาสู่อาชีพของคนดี บนเส้นทางแห่งชีวิตที่หลากหลาย บ้างค้าขายบ้างรับจ้างต่างวิถี ราชการงานมีเกียรติล้วนมากมี ภิกษุณีและพระสงฆ์ผู้ทรงธรรม เหล่าคนดีผู้มีเกียรติในวันนี้ ล้วนมากมีความพรั่งพร้อมอย่างเหมาะสม ความประพฤติปฏิบัติน่าชื่นชม ล้วนอุดมด้วยความดีที่ยาวนาน ขอชื่นชมอย่างสมเกียรติของชีวิต ด้วยลิขิตด้วยความดี ถูกลิขิตด้วยความดีที่สะสม ดุษฎีแห่งชีวิตข้าอุดม มือประนมก้มกราบท่านอย่างมั่นใจ ขอให้ท่านในวันนี้มีความสุข ให้หมดทุกข์ให้หมดภัยได้สิ่งหวัง ให้ชีวิตให้บุญเพิ่มเสริมพลัง ให้มั่งคั่งให้ก้าวหน้าสถาพร ด้วยความรักและปรารถนาดี ศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ ดรสุพนัส ดอนจันทร์ อธิการบดี มหาวิทยาลัยสันติภาพโลกวิทยาเขตกรุงเทพครับ และอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ท่านดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต ท่านบัณฑิต ท่านช่วยกรุณาสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะยืนขึ้น นี่ปริญญาบัตรของท่านไว้ที่ด้านซ้ายก็ได้ถือไว้ เพื่อจะยืนขึ้นปรบมือให้กับท่านศาสตราจารย์กิตติคุณ ดรสวัสดิ์บันเทิงสุข บุรุษของโลกผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยสันติภาพโลกนะครับ ช่วยปรบมือให้อาจารย์หน่อยครับ ปรบมือยาวนานดังๆเลยครับ ให้กับอาจารย์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ดรสวัสดิ์นะครับ นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ นี่คือผู้สร้างสันติภาพของโลกตัวจริงนะครับ นะครับ ความฝันอาจารย์เป็นจริงนะครับ และผมเชื่อว่าแต่ละท่านที่นี่น่าจะเป็นช่วยกันเป็นอธิการบดีทุกจังหวัด อาจจะทุกรัฐ และอาจจะทุกภูมิภาคทั่วโลกก็ได้นะครับ ขอเชิญนั่งครับ ขอบคุณครับ